สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับตีนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรองเท้าอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มานะครับ ก็คือเจ้าตัวรองเท้า ASICS นะครับ จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ ที่ collab กับ Dame นะครับบาสเกตบอลชื่อดังนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ASICS X Dame จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ เป็นที่รู้นะครับว่ากระแสตอนเนี้ยรองเท้าวิ่งนะครับ ยุค วาย ทู เค เนี่ยมาแรงมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ASICS Kayano สิบสี่ นะครับ ที่มาแรงจัดๆเลยนะครับ ที่ไทยที่อเมริกานะครับ รอบนี้เนี่ยก็ถึงคิวของ Dame นะครับ หรือว่า จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ นั่นเองนะครับ เจ้าตัว จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ เนี่ยก็คือเป็นรองเท้าวิ่งนะครับของแบรนด์ ASICS นะครับที่มีมาตั้งแต่ยุค สองพัน นะ ในยุค สองพัน เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเป็นรองเท้าที่ฮิตมากๆนะครับ ด้วยรูปทรงที่มันเพรียวนะครับ กระชับไปกับเท้านะ ใส่แล้วไม่ได้ดูรู้สึกว่าเราจะดูตีนโตตีนใหญ่นะครับ บางคนกลัวใส่รองเท้าวิ่งแล้วดูแบบ บางคนขาเล็กๆ ผู้ชายขาเล็กๆเนี่ยใส่แล้วกลัวตีนจะดูโตเหมือนผมเมื่อก่อนนะครับ แต่เจ้าตัว ASICS ตัวเนี้ย จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ น่ะมันไม่ทำให้รู้สึกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันเรียวไปกับเท้าเลยนะครับ ดูหัวแหลมมากนะครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้ที่อเมริกาตอนออกฮิตมากนะครับ ราคาแรงมากนะครับ ราคาแรงแล้วก็ตามร้านโซเอาหมดนะครับ ที่เขาคาดการไว้ในไทยก็จะมี pre-order เยอะไปหมดนะครับ ราคาก็ลองหาดูนะครับ แต่ราคาป้ายตัวเนี้ยที่ผมได้มาจริงๆก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ใครอยากรู้ราคาใน StockX เท่าไหร่นะครับสำหรับไซส์ เก้า ยู เอส เนี่ยผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็มันจะขยับอยู่ประมาณ สองร้อย นิดนึงนะครับผม ราคาก็ไม่ถือว่าแรงอย่างที่คิดนะครับผม นี่ ที่อเมริกาตัวนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว ASICS จี ที สองหนึ่งหกศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นตามร้านรองเท้าต่างๆ ร้าน Kith ร้าน Sneaker Stuff หรือว่า เจ ดี Sport นะครับ ก็จะมีตัวนี้วางขายอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ผมเข้าไปดูก็นึกว่ามันหายากนะครับ แต่ทำไปทำมาพอไปดูร้านอื่นมันก็มีเหมือนกันนี่หว่านะครับ ก็ไม่ได้หายาก แต่ผมจะพารีวิวนะครับ แล้วก็ใส่ทุกคนดูนะครับ ว่าเจ้าตัว ASICS ตัวเนี้ยเป็นยังไงนะครับ เริ่มนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ASICS คู่นี้เนี่ยด้านหัวนะครับ ผ้าตะข่ายเนี่ยตะข่ายอ่ะมันจะเป็นตะข่ายเล็กนะครับ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันจะเป็นตะข่ายเล็กๆนะครับ ไม่ได้หนาเท่ากับรูใหญ่เท่ากับพวก เจลหนึ่งหนึ่งสามศูนย์หรือว่าเจ้าตัว Kayano สิบสี่นะครับนี่มันจะเป็นแบบตะข่ายเล็กนะฮะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับ มันก็จะมีหนังอยู่นะครับนี่หนังสีขาวสวยมากนะครับ มาให้ความแบบรู้สึก clean นะครับนี่มันจะเป็นหนังสีขาว แล้วก็ตรงโลโก้ตรงเนี้ยมันก็เป็นหนังสีขาวนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีโลโก้ ASICS อยู่นะครับ สีเงินนะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ASICS เหมือนกันนะครับ นี่เป็นเจลนะครับ นี่นะครับ ASICS Gel แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็จะมีเทคโนโลยีเจลด้วยนะครับ นี่ตรงนี้แล้วก็จะมีโลโก้ Dame อยู่ตรงนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว ASICS Dame นะครับ มาดูข้างในนะครับ ด้านใน insole นะครับ ก็จะมีเขียนอยู่นะครับว่าเป็น ASICS กับ Dame นะครับนี่นะครับ ซึ่งผมลองใส่ดูแล้วนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ยก็คือถือได้ว่าใส่แล้วมันสบายมากนะครับ สามารถเดินได้ทั้งวันนะ สบายพอๆกับเจ้าตัวเจลหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ที่ผมมีนะครับ รู้สึกว่าใส่เดินได้นะเพราะว่าอยู่อเมริกาเนี่ยชีวิตต้องเดินนะครับ ก็ผมใส่พวกจอแดนใส่ Converse แล้วมันรู้สึกปวดเท้านะครับ พอใส่มาเป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว ASICS คู่นี้นี่ก็เดี๋ยวผมจะลองใส่นะครับ แล้วก็ลองออกไปข้างนอกนะครับ ให้ทุกคนดูนะว่าเจ้าตัว ASICS คู่นี้เนี่ยใส่กับชุดเป็นยังไงบ้างนะครับ
You stay on the west side where the sun stay high, and you stay high. I'm out on the next flight, I'll be back late night. I owe you some time.
Feel like you falling, falling, falling. Let it slowly hit you. I feel it too. When the money hits you, you got the moves. Let the flames kiss you.
ก็ ใครสนใจนะครับ
Wanna see you lost in it all.
ตัวนี้นะ ผมบอกได้เลยว่าเป็นรองเท้าอีกหนึ่งคู่ที่ใส่สบายนะครับ แล้วก็รู้สึกเพรียวไปกับเท้า match กับชุดได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาสั้นหรือขายาวนะ เจ้าตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันใส่แล้วมันเข้าชุดได้ง่าย แล้วใส่รู้สึก clean เพราะว่ามันเป็นสีขาวนะครับ นี่ราคาตอนนี้ก็ในไทยประมาณหมื่นนิดๆนะ แต่ถ้าอเมริกาก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับ ใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับ ส่วนตัวผมแนะนำนะครับสำหรับเจ้าตัว ASICS X DIME ตัวนี้นะครับ สวยสุดๆนะครับ ไปแล้วครับผม ใครดูแล้วครับ ก็ติดตามช่องทางผมตามนี้ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย